ว่ามีประเด็นในโลกออนไลน์ที่ก่อนเนี้มีการพูดคุยถึงว่าถ้าเกิดมีนักมวยไทยเนี่ย จะไปต่อสู้ในสังเวียนแบบ Mixed Martial Art เนี่ยมันจะมีวิธีการป้องกันการถูกรวบ หรือว่าจะแบบการสไตล์ของพวกมวยปล้ำที่จะชอบ shoot เข้ามา tackle เนี่ยอย่างไรบ้างวันนี้นะครับเราก็เลยมาไขข้อข้องใจตรงนี้โดยการได้ทางอาจารย์เดชดำรงนะครับแชมป์รุ่น strawweight ของ one fc ชาวไทยของเรานะครับแล้วก็ครูบุกนะครับจะมาช่วยกันสาธิตวิธีการที่ว่าถ้าเกิดเป็นนักมวยไทยเนี่ยเราเตะไปแล้วเจอคนรวบเนี่ยจะมีวิธีการแก้อย่างไร ขออนุญาตอาจารย์สาธิต
ครับผม
ให้ดูหน่อยนะครับ
คือครับบางครั้งเรา เราเป็นสไตล์มวยไทยอยู่ เรามวยมวยสไตล์มวยไทยอ่ะเราคนไทยอ่ะสไตล์มวยไทยจะจะเตะพอเตะคู่ต่อสู้จับขาเขาจะต้องใช่ไหมเราสามารถเปลี่ยน ใช้มือตัวเนี้ยล็อกนี้หรือว่า ใช้เปลี่ยนล็อกล็อกช่วงแขนนี้เขาไว้แล้วทำสะโพกมือค้ำคอใช้ช่วงช่วงไหล่อ่ะกดช่วงช่วงบ่าเขาจะขึ้นไม่ได้เรากดเรื่อยๆแต่ถ้าเขาเนี่ยมือสามารถจับใต้คางเขาเขาจะขึ้นเราก็ดึง เราก็ดึงเราไปให้เขา จับขาเราไม่ได้ เราสามารถเราก็เปลี่ยน อยู่หลังเขาได้
And right from wrong there.
Beautiful elbow, beautiful body kick. Defense, good defense.
Good takedown defense, but in the end,
ใช้ใน double leg เราสายมวยไทยถ้า double leg เนี่ยถ้าเราได้ทำสกอร์มือขวาได้กด กระโดดทำสกอร์ยาวเข่าลงอย่างนี้เขาสามารถมาจับขาเราได้ แล้วขาตรงเนี้ย มือ control control สะโพกเขาได้เราล็อกอย่างนี้นะแต่ใช้จุดสำคัญคือใช้หัวไหล่ กดกดอยู่นี้ เพราะว่าสะโพกกดเนี่ยเขาจะขึ้นมาไม่ได้ ถ้าเขาเข้าไปเราก็ดึง ก็ดึงดึง ดึง คล้ายๆกับไอ้เส้นเล็กมันจะดึง เราจะถ้าเราหยุดเราเข่า เราเข่าเราอย่างเงี้ยเขาสามารถดันดันได้
These guys are fight. The action is gonna be here on one F C.
These fans deserve it. Knee to the head.
Good knee.
And again,
Good knee to the head.
that's damaging.
เรา takedown เราโอเคเราเสียจังหวะเราเสียเสียลุกลุกเราล็อกอย่างเงี้ย นี่เรากดพยายามกด เราล็อกอย่างเงี้ยเราล็อกคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้นิ่งไม่ได้ เห็นอันนี้ถ้าดิ้นล็อก ครับ นั้นเราช่วงนี้เราเรามือนะเราทำสกอร์
จะเป็นลักษณะคล้ายๆ neck crank บวกกับ shoulder crank นิดนึงครับ
แต่ถ้าถ้ามันมีอะไรอย่างเงี้ย โอเคตอนนี้ไม่ได้เราก็ใช้มือล็อก
<laughs> ถึงก็อาย
กิโยตินออกมา
ถึงที่อายเลยนะครับว่า
เข้าใจเข้าใจที่
เข้าใจเข้าใจ
แชมป์แชมป์แชมป์
ครับ
ดูเหมือนไม่ค่อยเจ็บเนอะแต่เจ็บไหม
แน่นแน่นแน่น
แน่นใช่ไหม
คือบางที
มันหายใจไม่ออก
เราต้องมีแผนสำรองไงอย่างเช่นว่าถ้าโดน
ท่านี้เราน็อกเขาไม่ได้เรา submission เขาไม่ได้เราเปลี่ยน
อืม
เขาแก้เราได้เราเปลี่ยน บางครั้งเราต่อยต่อยแล้วเราสามารถคอมคู่ต่อสู้ได้ เราคอมคู่ต่อสู้ได้ ผมจะชอบว่าต่อยต่อย ผมจะเอาลูกสไตล์มวยไทยมามาบด มีแขน
อืมขยับไม่ได้ละ
เรายังไม่ได้เราก็สามารถต่อยเนี้ยได้ เราต่อย เราล็อกเนี้ยเราต่อยได้เราสบได้
เอาดึงออกมา
แต่ลูกสู้ดิ้นลูกสู้สู้ดิ้นเนาะเราจะหลุดขึ้นมาอย่างนี้ครั้งเราต่อยคู่สู้จะนี่เราอย่างเงี้ย
ขำมานะ
เราสามารถเปลี่ยนได้ น้ำบา
อืมแล้วถ้าเขากำอย่างนี้ครับ
เราใช้ถีบ
อ๋อ
แล้วเนี่ยเราล็อกอย่างเงี้ย
ครับ
เราล็อกโคลสอย่างเงี้ย อย่างนี้เรา arm bar เนี่ยเรา turn ให้มือเขาอยู่เนี่ย
อืมนิ้วโป้ง
นิ้วโป้งชี้ขึ้น
arm bar
Work to finish, work to finish. Work to finish. Defend, defend. Defend the full. Look at this beautiful defense.
Give up. Just manipulating the arm.
Look at the tenacity by both of these guys.
Yeah, it's tapped. It's over.
Beautiful tap.
It is over.
เราเขา takedown เรา ลงไปนอนกับพื้นอย่างเนี้ยอย่างตัวเราเนี่ย ถ้าเราดิ้นเกินตัวเราเรา คู่ชกเก่งกว่าเราไอ้เรื่อง submission ทุกอย่างที่เนี่ยเราจะล็อกแขนเขาไว้คือป้องกันตัวก่อน ใช้สติ คือไปเราคิดจะทำอะไรเพื่อแก้แก้ไข เพราะบางคนเนี่ยถ้าเราพลาดนิดเดียวเราสามารถที่ต่อยต่อยถ้าเราไม่ล็อกแขนเขานะเราสามารถที่ submission เราได้ทุกอย่างแต่เราล็อกแขนเราไว้เขาทำอะไรอาวุธออกไม่ถนัด